มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตรนะผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดา เพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ นะปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากกายออกมาจากใจนะ ตอนนี้สิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้ นะเป็นเรื่อง ของปลอม ที่เราประสบกันอยู่ที่เราเจอกันอยู่ที่เราสัมผัสกันอยู่ นะอะไรคือของปลอม อะไรคือของจริง นะ นี่ในแต่ละวันของเราเนี่ย จะมีการกระทบอยู่ตลอดเวลา นะ เพราะเรามีอะไรเพราะเรามีตา มีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายแล้วก็มีใจ ซึ่งมันไปกระทบรูปเสียงกลิ่นรส นะโผฏฐัพพะ แล้วก็ธรรมอารมณ์ นะ ต่างกระทบกันเป็นคู่ๆนะตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส นะกายสัมผัส ใจนึกคิด นั่นคือการกระทบเมื่อกระทบแล้วย่อมเกิดสิ่งที่เรียกว่าการรู้แจ้ง นะในการกระทบนั้น ก็เรียกว่าวิญญาณวิญญาณคือการรู้แจ้งในการกระทบนั้นนะ สิ่งเหล่านี้ สามธรรมธาตุนี้ที่มารวมกันเขาเรียกว่าผัสสะ ผัสสะก็คือ การเกิดขึ้น นะ แห่งทุกข์ ผัสสะเป็นแดนเกิดของทุกข์นะเมื่อมีผัสสะ ถ้ารู้ไม่ทันผัสสะนั้นทุกข์จะปรากฏ นะในเวลาต่อมานะ ทีนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมอารมณ์รวมทั้งวิญญาณ ในการรู้แจ้ง นะทางอายตนะนั้นๆล้วนเป็นของปลอม ทั้งสิ้น ทำไมบอกว่าเป็นของปลอม บางคนก็บอกว่าตาเห็นรูปคือของจริง หูได้รับเสียงคือของจริง ใช่ ตาเห็นรูปเขาเห็นจริง หูกระทบเสียงกระทบจริง จมูกรับกลิ่นรับจริง ลิ้นรับรสรับจริงนะกายสัมผัสสัมผัสจริงใจนึกคิดจริง แต่สิ่งเหล่านั้น มันไม่ใช่ของจริง เพราะอะไรมันไม่ใช่ของจริงก็เพราะสิ่งเหล่านั้น ล้วนเกิดขึ้น ล้วนตั้งอยู่ ล้วนดับไป นะมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดามีความเป็นทุกข์มีความเป็นอนัตตา นะสิ่งใดก็ตามที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของไตรลักษณ์สิ่งนั้น ไม่ใช่ของจริง เป็นของปลอมทั้งสิ้น นะเป็นของปลอมทั้งสิ้น นะ เพราะฉะนั้น ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ซึ่งเป็นการเกิดของโลก ล้วนเป็นของปลอม นะเป็นของปลอมทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นการจะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นของจริงเราต้องเข้าไปดูเข้าไปเห็นเข้าไปสังเกต ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนเกิดดับ ล้วนไม่เที่ยงล้วนเป็นทุกข์ล้วนเป็นอนัตตาถ้าเข้าใจในความเป็นธรรมธาตุของเขาเนี่ยอันนี้คือของจริง นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการกระทบทางอายตนะใดๆก็ตามเนี่ย เมื่อเรารับแล้วรู้แล้ว นะ จงเข้าไปสู่ความเป็นจริงของเขา ว่าสิ่งที่กระทบ นะตา ล้วนไม่เที่ยง เกิดดับ นะเป็นธรรมดาแปรปรวนเป็นธรรมดา รูป ที่ตามากระทบ ก็ล้วนเกิดดับไม่เที่ยงนะเป็นธรรมดานะ สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติ ต้องเข้าไปรู้เข้าไปเห็นให้ได้ นะ เพราะว่าการเข้าไปรู้เข้าไปเห็นความเป็นจริงนะของธรรมชาตินะของกายของใจของการกระทบต่างๆของอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น จะนำพาไปสู่นะปัญญาว่าสิ่งเหล่านั้นล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะจึงจะตรงตามพระพุทธบัญญัตินะที่พระองค์ตรัสว่านะยังกินจิ สมุทยธรรมังสัพพันตัง นิโรธธรรมัง นะคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงย่อมมีความดับไป เป็นธรรมดา นะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ย่อมดับไปเป็นธรรมดานี่คือความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราอย่าหลงความเป็นของปลอมตาเห็นรูปนะหูกระทบ เสียงกลิ่นกระทบรสกายสัมผัส นะใจนึกคิดและคิดว่านั่นคือของจริง นะ มันเป็นการสัมผัสและรู้จริง แต่สิ่งที่รู้นั้นมันไม่จริง เพราะมันมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปให้เห็นความเป็นจริงของธรรมชาติเหล่านั้นของกายของใจของรูปของนาม นะเมื่อเราเห็นความเป็นจริงของเขาแล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่ความเบื่อหน่าย นะเบื่อหน่ายแม้ในรูปเบื่อหน่ายแม้ในนามเบื่อหน่ายแม้ในกายเบื่อหน่ายแม้ในใจ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความยึดมั่นถือมั่น เมื่อคลายความยึดมั่นถือมั่นนะก็ย่อมสละทิ้ง สิ่งเหล่านั้นออกไป นะนี่คือการปฏิบัติ นะ นี่คือธรรมะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ